สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พวกเรานักแสดงจาก FoureverYouProject นะครับผมเพราะรักนำทางครับ
ครับผม
อ่ะเริ่มจากชื่ออะไร
อ่าชื่อโอ๊ตนะครับ
ครับ ชื่อบาสครับ
สวัสดีครับเอิร์ธนะครับกัสมนนัทครับ
สวัสดีครับ ต้นหลิวครับ
บีเวอร์นะครับ
pondponlawit ครับ
maxky_rp ครับผม
ครับเงินอนุภาพครับ
แต่ละคนเป็นหมอหมดเลยหมดเลยปะ
เปล่าครับ
ไม่ครับสี่หมอ
ข้างหลังเป็นสี่หมอ
อ๋อข้างหลังเป็นสี่หมอ
ข้างหลังหมอครับ
ตรงนี้เป็นสี่ทิศใช่จะมีวิศวะ
วิศวะ
หมอหมาครับ
มีมีสัตวแพทย์
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์อันนี้เป็น
หมอหมาเหมือนกัน
หมอหมาเหมือน
หมอหมา
กัน
สัตวแพทย์สัตวแพทย์นะ
อ๋อสัตว์
ส่วนข้างบนก็คือเป็นหมอ
หมอไหนบ้าง
หมอคน
นักศึกษาแพทย์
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 นักศึกษาแพทย์วันนี้วันนี้เป็นบรรยากาศมีพี่ๆมาแวะมาหาพวกเราด้วยเป็นไงบ้าง
ตื่น
เต้นไหม
ตื่นเต้นดู
โอ้ตื่นเต้น
จากดูจากทุกคนดูตื่นเต้น
ไม่ได้ไม่ได้เกรงเปล่า
เปล่า
ไม่มีใครเก่งไม่มีใครเก่ง
ครับก็ก็เห็นพี่ๆมาก็ก็ก็ตื่นเต้นนะครับเป็นปกตินะ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมกันครับ
เยี่ยมเลยเหรอจะคำว่าเยี่ยม
ดีใจตื่นเต้นใกล้ on แล้ว
เออ
ครับผม
ใกล้
ว่าใกล้จะปิดกล้องแล้ว
ใกล้ปิดกล้อง
ใช่
ใช่ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ สามสิบห้า คิวแล้วนะครับผมก็ใกล้ on เต็มที่แล้ว
ครับ
ความพร้อมไปถึงไหนแล้วหมายถึงว่าความพร้อมที่จะรอดูผลงานจากผู้กำกับมือทอง
พร้อมไหมเออพร้อมกับพุ่มกับมือทองไหม
เออ
พร้อม
พี่นิวอะเนาะ
เออพี่นิวอะเนาะ
มาอยู่แล้ว
พี่นิวอะเนาะคืออะไรพี่นิวอะ
มาอยู่แล้ว
เราเชื่อใจอยู่แล้วเออเราเห็นพี่นิวทำแบบทำมาหลายเรื่องแล้วเรารู้สึกว่าเราเชื่อใจในฝีมือของพี่นิวอยู่แล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ส่งไปอย่างอย่างเลิศอ่ะ
ไปทางแอคไปทางแอค
อยากรู้ว่าแต่ละคนเลือกไงพี่นิว
จับฉลาก
เออไหนลองพูดดิเออเออ
จับฉลากมา
จับฉลาก
ไล่ไปเลย
ฉลากได้เหรอ
อ่ะเริ่มจากคนนี้ก่อน
พวกเราไป cast นี่ข้างล่างนี่เป็นสี่คนเราข้างล่างไป cast มาครับ
ผมว่าจริง ๆ แล้วทุกคนมี character ที่แตกต่างกันครับอืมแล้วก็เหมาะสมกับบทบทนั้น พี่นิวมีการเล็งเห็นครับเกิดขึ้นก็เลยให้พวกเรามาสวมบท
ตอบดีมาก
มีสาระมากลูก
จริงครั้งแรกในชีวิตเราเลย
ก็ประมาณนี้จริง
ครับผม
ก็นั่นแหละครับ
เฮ้ย
ๆไม่ต้องซอย
ผมไม่มีบทพูด
ไม่มีบทแล้ว
บีเวอร์บีเวอร์อ่ะบีเวอร์หน่อยบีเวอร์บีเวอร์เหงา
อ่ะคู่คู่ของบีเวอร์กับ
เป็นยังไงบ้างเรา
เออ
เป็นยังไงนี่หมายถึงว่า
ความเคมีที่แบบมาจับ
เจอกัน
เอาหรือยัง
ไม่จริงเราเคยร่วมงานกันมาแล้วครับผมแล้วก็ตอนร่วมงานกับหลิวก็คือให้แล้วคือองศาสูตรแล้วก็รู้สึกแบบเล่นด้วยกันง่ายมากคือแบบแทบจะไม่ take เลยครับแล้วผมคิดว่าทางพี่นิวน่าจะเห็นถึงจุดนี้ครับก็เลยแบบว่าให้มาได้เล่นร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเชียว
แม่ยิ้มชา
วันนี้วันนี้ไม่ร้องไห้
อันนี้ชา
วันนี้ไม่ร้องไห้
อันนี้ไม่ร้อง
ไหนก็หลิวพูดอะไรหน่อย
ไม่ได้นอนก็อย่างที่พี่พี่พี่บิวเวอร์แล้วกัน เพราะว่าอายุเยอะกว่าก็ได้ร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็แบบมันก็น่าจะมีเคมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพี่นิวก็เลยน่าจะเลือกมาเออ
นะเอออะไรแบบนี้ เออกับปอนทำงานด้วยกันครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกกับเรื่องนี้ ดีใจมากครับรู้สึกว่าดีใจมากเออโชคดีมาก รู้สึกว่าเขาทุ่มเทแล้วเขาทำงานออกมาดี หน้าเซตคือแบบเต็มที่ ไม่เคยเห็นปะเป็นไงเป็นไงแต่นี่ว่าจริงๆรู้สึกดีใจครับรู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนที่ทำการบ้านได้ดีเยี่ยมแบบเขาเขาคือ
ขอบเดี๋ยวเลี้ยงข้าวนะ ขอบคุณครับ
ขอแบบเป็นสลัดผักอะไร
ไปขออะไร
เออไปขอ
เทพตรงไหนมา เออได้ข่าวว่าไปขอมา
เออไปมูมาพระแม่สีชมพู
แม่สีชมพูด้วย
จริงไปวันนั้นผ่านก็เลยไป อันนี้เรื่องจริงๆหนู
แพนเตอร์
วันนั้นหนูบังเอิญไปพอดีแล้วหนูหาพระเอกไม่ได้สักที หนูก็เลยไปวันนั้นไปตึกเกสร
อ่า
แล้วเขามีแบบเวิร์กช็อปดอกบัวพอดีแล้วหนูก็เลยอ่าไหนๆแบบพับดอกบัว
เพราะว่าเธอไปพับดอกบัวหรือเปล่าท่านเลยเห็นความตั้งใจของ
อาจจะอะไรแบบนั้นแล้วหนูแบบไม่ความจริงเขาให้มาเป็นเซตแล้วมันสวยอยู่แล้ว หนูไปช่วยเขาขายค่ะ
ไม่ได้ทำหรอกหนูเลย
แล้วก็เลยลองเอาว่าสักครั้งหนึ่งแบบไปขอบอกว่าพระแม่ครับขอให้แบบคู่ในซีรีส์แบบเลิศเลิศปังๆนะครับขอให้แบบปรากฏตัวสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาเป็น
เอาเป็น
คลอดมาเลยแม่ก็เลยคลอดมาให้เลย
ดูยากไหมคะว่าขอจากเทพนะ
ก่อนจากเทพนี่ลูกเทพ
มีปรับจูนกันประมาณนึง
เป็นลูกเทพ
ลูกเทพ
เก่งไหมว่าเขาก็เป็นแบบรุ่นพงรุ่นพี่
ใช่เขาเป็นเขาเป็น senior นี่ ไม่เก่งนะครับไม่เก่ง ไม่เก่งแต่ว่าตอนแรกอยู่อย่างนี้เออพูด
คนเก่งอยู่
คนเก่ง
คนเก่งอยู่
อาปอนเป็นไงบ้างอะ
อ่าในฐานะที่เป็น senior เนาะ
เออมี senior ละ
ไม่คือตอนตอนตอนที่ผมได้ติดต่อมาครั้งแรกแล้วกัน
ครับ
ผมไม่เคยไม่ไม่มีตัวเรื่องมาเลย ไม่มีอะไรมาเลย แต่มีแค่คู่มาครับก็คือตัวเอิร์ธแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นคนที่น่าสนใจอยู่แล้ว เคยเห็นเคยเจอกันผ่านงานไม่ใช่เคยเห็น เคยเจอกันผ่านงาน แต่ว่าไม่เคยคุยกันจริงจัง
อ่า
แล้วก็ได้เออเข้าแบบแค่ลองเข้าไปดูแหละ search ผลงานเก่าๆอะไรของเขาบ้างแบบทำความรู้จักเขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าอยากทำความรู้จักกับเขาอยากค้นหาค้นหาตัวเขาไม่ใช่ค้นหาแบบค้นหารู้จักรู้ทำทำความรู้จัก
ในหมู่เพื่อนมนุษย์
ในหมู่เพื่อนมนุษย์
อาจจะต้องแปลนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอเจอปุ๊บ
ไม่ค้นหา
ไม่น่าเลย
ไม่น่ารับเลย
เออไม่น่าค้น
ไม่ใช่ชมอย่างนี้ทำไงได้
เออ
ไม่ก็พอทำงานด้วยกันแล้วก็เป็นคนที่สู้สู้สู้อยู่แล้ว รู้ว่าสู้มาตั้งแต่แรก แล้วก็สู้จนจบแน่นอนครับ
เลิศดีมาก
อ่ะนี่แหละคู่ต่อไปครับ
มา
ก็รู้ว่าสู้กันอยู่แล้วนะครับ
เฮ้ย
อ่าโอเคโอเคผมผมก็ครั้งแรกทำงานครั้งแรกครับผมเคยทำงานครั้งแรกกับพี่แม็กซ์นะครับ ตอนนี้หลายครั้งแล้วก็เลยรู้สึกว่า
หลายครั้งแล้ว
เราสนิทกันเกินไปแล้ว
เออสนิทกันเกินไปแล้วครับ
ซึ่งเอาจริงๆเราเจอกันเรียกว่าเป็นงานแรกแล้วก็ครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ครับ ใช่
นะครับเคยแต่แบบเห็นหน้าค่าตาแบบว่าแบบนานมาแล้วอะไร
เฉียวเฉียวเฉียว
หน้าเฉียวๆมา เราก็แบบไม่เคยเจอมาก่อนพอเจอแล้วมันก็คลิกดี
นี่
นี่
เห็นบอกว่าเจอกันตามงานแรกๆมีมีติด act ติดเก่งกัน
เออดึงดึง
ดึงดึงเชิง
ไม่จะบอกว่าสองคนนี้เจอกันอะคือตึงทั้งคู่เลย
ดึงทรง
ดึงใส่กัน
ไอ้นี่ก็ดึงไอ้นี่ก็ดึง
ดึงใส่
เก๊กเหรอเก๊กเหรอ
เอาตึงเลย
เก๊กนะ
ผมก็เลยดึงใส่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรดึงอะไร
อะไรอ่ะผมก็เลยดึงเลย
เออก็เหมือนเขาเก๊กใช่ไหมก็แบบเออเราก็เก๊กบ้าง
ไม่ได้เก๊กไปนั่งอยู่มุมๆเฉยๆเหงา
อะไรประมาณนั้น ซึ่งเราเจอที่งานงานแรกก็ก็พี่นิวก็แบบว่าเอ้ย
ลองถ่ายรูป
ลองถ่ายรูปดูรูปคู่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใบหนึ่งเรียกใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
ๆใบหนึ่ง
รู้รู้เจน
ใช่ออกมาเราก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
ออกมาเป็น
ออกมาเป็นอย่างนี้
แปลก
ถูกใจไหม
อะไรฮะ
ถูกใจไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันตลอดนะ
ครับจริงๆแล้วเหมือนกับสนิทกันง่ายมาก เพราะว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตรงกัน ไม่ว่าจะเล่นเกม ออกกำลังกาย กินอะไรก็คล้าย ๆ กันหมดเลย ใช่เหมือนกันแบบตกใจมากก็เลยแบบเออเข้ากันง่าย ก็เลยมีนอกรอบกันเยอะมาก ที่ไม่ใช่
ไปทำอะไรนะนอกรอบ
ตีแบดเล่นเกมอะไรอย่างงี้
ไปบ้านนู้นไปบ้านนี้
ใช่ตั้งแต่รู้ว่าแบบ
ซักผ้าอะไรวะ
มีอะไรที่เหมือนกันก็คือสนิทกันไวมาก มากๆมากเกินไป
มากจริง มากเกินไปจริง
คู่นี้บ้างค่ะ
ครับ ก็ว่าไงโอ๊ต
ฮะก็
จริงๆเราจริงๆเราก็เจอกันมาเคยเจอกันมาเมื่อสิบปีก่อนครับ
นานแล้วครับ
เคยเคยร่วมงานด้วยกัน Love Sick ครับ
อืม
ก็ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้เล่นคู่กับน้องโอ๊ตแล้วครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าผมลิขิตไง
เออถูกต้องครับ
ผมลิขิตในรอบ
เพลงมาเพลงมา
ในรอบหนึ่ง decade
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
รอบหนึ่ง decade
ครับ
เออนั่นแหละครับก็ก็เอ่อมันง่ายง่ายต่อการทำงานครับเพราะว่าคือเราก็คุยกันง่ายอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็คนกันเอง ส่วนสาเหตุที่มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ได้ครับก็เพราะว่าเจอพี่นิว
เป็นสาเหตุเลยนะ
ใช่ครับสาเหตุ
ต้นต่อ
เป็นต้นต่อของการมาเจอกัน
จิกหัวมาเลยมาเล่นนี่
ใช่ไอ้เงินมานี่เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
ก็ก็นั่นแหละก็ดีใจครับดีใจครับดีใจที่ได้เจอทุกคน
จริง
ก็ได้สร้างประสบการณ์ด้วย
โอเคครับสำหรับโอ๊ตครับพี่เงินน่ารักครับทุกคนน่ารัก
เออ
ทุกคนน่ารักครับ
แปลกๆอะ
ก็รู้สึกดีใจครับพี่เงินโตมาก แล้วก็อย่างที่พี่เงินบอกครับ เคยเจอกันมานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยทำงานด้วยกันเลยครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นในรอบแบบหนึ่งสิบปีครับที่กลับมาทำงานด้วยกันครับ แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งไปเจอแม่พี่เงินมาด้วยครับ
อันนี้อันนี้เล่าเลย
อันนี้ไม่ได้เล่าอันนี้อวดครับ
ไปฟัง
ไปฝากเนื้อไปฝากเนื้อฝากตัวกับแม่พี่เงินมาครับก็
เขาบอกว่าเขาจะไม่เอาค่าตัวแล้ว
ก็ก็บอกว่าเลื่อนฟรีได้เลย
แล้วโอ๊ตจับ
จับอะไรไม่หยุดฟิลกับปล่อยผมปะ
หูแดงแล้วนะ
หูแดง
ตอนเนี้ย
ครับผมก็นั่นแหละครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเจอพี่เงิน แล้วก็ทุกคนเลยครับน่ารักมากสนุก
เป็นไงกับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้แต่ละคนมีความทุ่มเทเห็นความทุ่มเทหรือมีอะไรอยากจะเล่าต่อพี่ๆให้ฟัง แฟนๆที่รอติดตามซีรีส์
เออมีนี่
พี่เอิร์มี่นี่เยอะเลย
ครับ มีเลยนี่
มีเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะพูดยาวอะดิ ก็รู้สึกว่าดีใจทุกครั้งสำหรับเอิร์นนะตัวเอิร์นรู้สึกว่าเหมือนได้มาแบบมาเรียนเหมือนเข้ามาเหมือนกลับมามหาลัยมาอยู่มาเจอเพื่อนมากกว่ามาออกกองมาทำงาน อย่างวันนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วมันเบื่อ อยู่บ้านแล้วแบบฉันไม่รู้ทำอะไรเงี้ยแต่พอมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชีวิตมีค่าขึ้นมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่า happy มากแล้วเรื่องเนี้ยคือด้วยตัวบทด้วยแล้วแบบมวลองค์ประกอบเพื่อนทุกอย่างมันแบบ perfect มากสำหรับเอิร์ธทำให้เอิร์ธรู้สึกว่าแบบ enjoy กับงานนี้มาก ยังไม่อยากให้ปิดกองเลยเลยล้อเล่นปิดก็ได้
นี่ไปเชียงใหม่ด้วยนี่
ไปเชียงใหม่ปิกบ้านเป็นได
ปิกบ้านปิกบ้าน
ฝนตก
ม่วนดีครับ แต่ว่าตอนที่ผมไปถ่ายก็ค่อนข้างจะเป็นมรสุมนิดนึง เราต้องถ่ายสู้กับฝนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราก็สู้นั่นแหละครับ เพื่อทุกคนแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้สนุกมากๆ เพราะว่าในบรรยากาศในกองถ่ายก็สนุกมากๆแล้วอะครับเออคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกไป
ไว้เชียงใหม่มาแน่
ถูก
นี่คนนี้คนนี้ชอบเชียงใหม่ด้วยเป็นไงชอบเชียงใหม่
ชอบผมชอบกินอาหารอาหารอาหาร
อ่าลำกระเจ้า
เออเคยเจียงใหม่
เคยเจียงใหม่
เคยเจียงใหม่
ฉากวันนี้หน่อยที่พี่ๆเขามาเถียงกันฉากเปิดตัวสี่หมอแล้วแก๊งเราได้ทำอะไรบ้างคะ
อ่ะฝั่งนี้บ้างจะได้กระจายทั่วถึงกัน
เปิดตัวสี่หมอโชว์ความหล่อความเท่ของแต่ละคน
บีเวอร์มาบีเวอร์
อ่าก็เป็นฉากจริงๆ เราเคยถ่ายมาแล้วใน pilot ครับ แล้วก็รอบนี้ได้ไปถ่ายจริง ๆ ในซีรีส์ก็รู้สึกแบบว่า จริงๆ มันมีความเขินเพราะว่ารอบเนี้ยมีแบบว่าพี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะมาก แล้วก็มาดูอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีความแบบเกรงๆเก๊กๆอยู่ไง
ไปทางเก่งสื่อนะ โอเคโอเค
แล้วก็ผมเห็นแอบแอบเห็นรูปแล้วก็เท่ดี
อ่าหลังๆไปทางเออ
ได้อย่างงี้
ไม่เป็นไรโอเค
น้องไม่ตายไหม
เพราะสีหมอหล่ออยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เออเขาที่สุดอยู่แล้วอืมครับ
ได้แอบได้แอบดูตอนเขาเดินแบบ หล่อๆไปเลยไหมคะ
ได้ดูไหมจ้าเนี่ย
ไม่ดูเขิน
เอออีหยังโส
คือมันเหมือนสี่เทพอะไรเดินมาแบบ
ดูดีจริง แล้วดูสีเรา
ดูสีเราออก
แล้วดูสีเราแบบ
สี่ก็เดินเป็นเพนกวิน
มีเปิดตัวแบบเขาบ้างไหมคะ
มีไหมว่า
ของเราน่าจะถ่าย
ไม่มีไม่มีครับ
แยกแยกถ่ายใช่ไหม
เราเปิดด้วยตัวเองเลยครับครับผม
เปิดตาม feel เดี๋ยวดู
เปิดตาม feel
ว่าตอนแรกเป็นยังไงมอมมอมอะ
เปิดแบบอยากเปิดก็เปิดอยากปิดก็ปิด
อะไรแบบนั้น
ซีหลัก
อุ้ย
เฮ้ยนู่นเลย
อันนี้ก่อนเลย อันนี้ อันนี้เดี๋ยว
ตรงประเด็นเลย
ตรงประเด็นเลย
อ่ะเป็นเป็น part คู่
เป็น part คู่ใช่ไหมครับ
part คู่เราเป็น
โอ้ยังไม่ได้มี love scene มากขนาดนั้นครับ แต่ว่ามีถ่ายตอนถ่าย pilot ไปครับ ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บตัวหน่อยหน่อยครับ โดนโยนเข้าล็อกเกอร์ตึ้ง
ไม่ก็ที่ผมบอกว่าไม่เอาค่าตัวก็เพราะอย่างนี้
อ่าอันนี้คือ
เพราะว่าเอาขอบขอบเบอร์ประกันไปรักษาพยาบาลพอโดนโยนเข้าล็อกเกอร์ครับแต่ไม่ไม่ใช่ครับก็ก็ถือว่าดูเดือดครับเหงื่อเป็นเหงื่อพูดอะไรเนี่ย
กี่เม็ดให้ให้ถ้าเปรียบเป็นพริกกี่เม็ดอ่ะคู่เรา
อ๋อได้พริกเหรอครับมันพริกลอยเม็ดไปเลย
โอ้
แบบเพิ่มปลาร้าด้วยครับ
เรื่องปลาร้า
นัวปลาร้า
ข้างในมันอาจจะแบบเผ็ด
ข้างในเผ็ดครับนัว
เอออุ้ยนัวด้วยเลย
นัวนัวพูดอะไรอีกแล้ว
อ่ะคู่บาสมาล่ะคะ
เราก็เผ็ด
ยังไง
เออ
น้ำพริกหนุ่มฮะ
น้ำพริกหนุ่มแคบหมู
พี่ครับ
ไม่ติดฟัน
เดี๋ยวไว้เล่าทีหลังไว้เล่าทีหลัง
เอา คือ love scene ใช่ไหมของเราก็มีเรื่องนี้ถือว่าเยอะสุด
เยอะเยอะ
สำหรับสำหรับที่เคยทำงานกันมา
สำหรับผมเหมือนกัน
ใช่ไหม
ครับผม
ก็เรื่องนี้มีค่อนข้างเยอะครับผมแต่เราก็ก็รู้สึกว่าให้เกียรติกันดีเคารพกันดีครับก็เลยผ่านไปได้ด้วยดีอ่าคือเราปรึกษากันตลอดแล้วก็เราจะคุยกันตลอดครับว่า มุมนี้จะออกมาเป็นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อ่าใช่
love scene ก็ออกมาก็ก็ดูไม่ได้ดูเดือดมาก แต่ก็ยังมีความละมุนอยู่ครับ
กลมกล่อมเป็นทางกลมกล่อมแทนนะพริกหนุ่มพริกหนุ่มแคบหมูกรุบกรอบอะไรอย่างงี้
เขานึ่งไปก่อน
ใช่ข้าวนึ่งก็ได้นะก็อิ่มดี
ปล่อยให้ผู้อื่นเขาพูดด้วยเดี๋ยวใช้คำหมด
ก็อูมามิครับ
เอ้ย
ก็ไม่ยอม
อาชิโนโมโตะ
มาไม่เยอะแต่ไม่ลืมแน่นอน
เอ้ย
จบ
น้อยต่อยหนัก
ไอ้โซก
ไอ้โซ่เดี๋ยวเลย
เราเราเรามาหาวิว
อ่ะหลิวนะมีอะไรจะบอกเขา
บักไปเลย
ก็ใน pilot ก็จะเป็นแบบหวานๆละกันอะไรอย่างงี้
นุ่มนวลนุ่มนวล
นุ่มนวลนุ่มนวลถึงแบบ
แมวนัว
เรื่องความแซ่บเราจะสู้ทั้งสามคู่นี้ไม่ได้ แต่เราจะมีความละมุนที่ทุกคนถ้าได้เห็นแล้วต้องกลมกล่อมเลย
จิกหมอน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 
เหมือนเหมือนแมว
เรียบหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่แน่ ไม่แน่
ซ่อนเขี้ยวเอาไว้
เออ
ซ่อนเล็บ
ไม่มีเป็นแมว
เออเป็นแมวก็ซ่อนเล็บ
ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวเลยไปเรื่อยแล้วเออ
เรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันจะได้เจอรสชาติอะไรยังไง
พี่แม็กกี้ครับ
ครับผมก็เอ่อฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ForeverYouProject นะครับผมก็เพราะรักนำทางนะฮะก็เป็นเรื่องที่เอ่อครบทุกรสจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบโรแมนติกนะครับ
ใช่
comedy ดราม่าแอคชั่นคือมีหมดเลยนะครับผมในเรื่องเรื่องนี้ไงเอ่อทั้งหน้าบ้านหลังบ้านทุกคนตั้งใจทำกันมากเลยนะครับผมยังไงฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ ForeverYouProject ครับเพราะรักนำทาง
เย้
ฝากด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่องทางอะไรไหมฝากได้ไหมฝากได้ไหม
ตอนที่ไหนคะ
อ๋อ
อ่ะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธอันนี้พี่เอิร์ธรู้
ตอนนี้ on ที่อ๋อโอเค
พี่ก่อนเลยพี่เลย
ไม่ไม่ไม่
ทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งทาง จี ยี่สิบห้าและย้อนหลังทาง วี ที วี
สองทุ่มครึ่งนะ
โอเคย้อนหลัง
สองทุ่มครึ่ง
โอเคห้าสี่สามสอง
ไปเอาเลยสบายมาก
ครับผม on ช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ ใช่ไหม จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ใช่ยี่ห้า
ห้าสี่
สามสอง
ฝากติดตามที่
ครับ ฝากติดตามได้ที่ช่องทางนะครับ on ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับ เริ่มวันที่ สาม ตุลาคมนี้เป็นตอนแรกนะครับ
แล้วเจอกันครับ
ดูย้อนหลัง
ทาง วี ที วี ครับ
อ่ามันคือเสียบอย่างเดียวเลย
ลุ้นเหมือนกู้โลก
เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหม
เอาอีกรอบไหมเอาเอา
คนอื่นได้เลย
ไม่เดี๋ยวเอาพี่เอิร์ธยี่ห้าเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยว
คนอื่นโซต่อ
เดี๋ยวโซต่ออีก
เหมือนกู้โลกอะไม่เอา
ห้าสี่สามสอง
ฝากติดตามได้ที่
ฝากติดตามได้ที่
พระเอกบ้างไหม
เออพระเอกบ้างอ่ะ
เออพระเอกบ้าง
พระเอกดีกว่าก่อนดีกว่า
ฝากติดตามซีรีส์ได้ที่
ใช่
ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งวันพฤหัสบดีนะครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ วี ที วี นะครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ตอนแรกวันที่ สาม ตุลานี้นะครับ
เย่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 
สองกระเด็นครับ
แถมแถมแถม
เซตุ้ม